คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนชีวิต เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของดวงชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะคะ เราก็กลับมารับการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมกันแล้วนะว่าในเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จะรับมือกับเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวัง จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามารับชมรับฟังกัน ไพ่ใบแรกเลยนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ของพระนางเบญจากัลยาณี ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ของความไม่เที่ยง ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของพระยาสุครีพ แน่นอนนะคะว่าในเดือนตุลาคมนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะคิดถึงเรื่องของการกินการอยู่นะคะ เป็นหลักใหญ่เลย เพราะฉะนั้นจึงทำให้ในเดือนตุลาคมท่านจะมุ่งมั่นกับการหาเงินหาทองสร้างรายได้นะคะ จะขยันขันแข็งมากเลยนะ ในเดือนนี้ท่านเองอยากจะให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีและมีความสุขสบายนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภก็อาจจะอยากจะไปทำบุญก็ได้ หรืออาจจะไปปฏิบัติธรรมถือศีลในเดือนนี้เลยนะ เพราะไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ของความไม่เที่ยงนะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ท่านเองจะปรงได้ บางท่านจะอุปสรรคปัญหาเข้ามาในรอบนี้ ท่านจะมีภูมิต้านทานที่ดี ท่านจะรู้จักยับยั้งชั่งใจได้นั่นเอง ท่านจะไม่ใจร้อน ท่านจะใจเย็นๆ ใจร่มๆ ท่านจะรู้จักวางแผนชีวิตแต่ก็ไม่วายนะคะ มักจะเจออุปสรรคปัญหาเข้ามาท้าทายบารมีของท่าน ท้าทายความอดทนอดกลั้นของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าใครอดทนได้ ใจเย็นนะคะ ไม่ใจร้อนไม่วู่วาม ท่านจะผ่านพ้นเหตุการณ์ร้ายๆอุปสรรคทั้งหลายจะทำอะไรท่านไม่ได้ ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองไป มากไปกว่านั้นแล้วนะคะ ท่านเองก็อาจจะอยู่ในช่วงของการที่ปวดหัวกับบริวาร ปวดหัวกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะลูกน้องของท่านนั่นเอง ทำให้ท่านต้องคอยมาคอยจัดการแก้ไขปัญหาให้กับคนในบ้าน คนในครอบครัวหรือว่าบริวารรอบข้างของท่าน ทางด้านการเงิน ในเดือนตุลาคมนี้นะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ของแม่นางกวักนะไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ของเทพพระอังคารไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของท้าววิรูปักษ์ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะต้องขยันต้องเหน็ดเหนื่อยต้องออกสู้ออกลุยลงมือทำด้วยตนเองจะพึ่งพาใครไม่ได้เลยนะบางท่านก็มีภาระค่าใช้จ่ายกับคนในบ้านกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะหรือบางท่านก็อยู่ในช่วงของการต่อเติมตกแต่งซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่ายวดยานพาหนะของท่านก็ได้หรือบางท่านก็ไปเป็นหนี้เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะดูแล้วสถานการณ์ทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ท่านจะแบกรับภาระค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากนั่นเองนะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองให้ดีนอกจากนั้นแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีเกณฑ์ได้รับเงินตกเบิกเงินค้างจ่ายเงินประกันนะคะเข้ามาหรือว่าได้มรดกได้ของเก่าเข้ามาด้วยหรือว่าได้พวกเครื่องรางของขลังพระเครื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในเดือนนี้สำหรับในเรื่องของการงานเลยนะคะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ของพระพิฆเนศทรงหนูไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ของพระทักษะไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของขงเบ้งอาจารย์เชื่อว่าในเดือนตุลาคมนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะประสบความสำเร็จจากสิ่งที่ท่านได้ลงมือลงแรงทำจากสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำจะสำเร็จได้โดยเร็ววันด้วยแต่จะต้องเหนื่อยยากนิดนึงหรืออาจจะมีขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาเป็นอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือเจอระบบระเบียบข้อบังคับข้อกำหนดต่างๆทำให้ท่านเกิดความเบื่อหน่ายความในความล่าช้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานแต่อาจารย์มองดูแล้วนะคะในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะวางแผนจัดการบริหารเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ดีแต่ที่จะพึ่งพาได้ยากก็คือลูกน้องของท่านนั่นเองนะลูกน้องบริวารจะมาสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้ในเดือนนี้หรือว่าอาจจะมาขอเบิกเงินก่อนหรือว่าอาจจะมีการลาหยุดลาป่วยบ่อยนะคะอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่เลยทำให้ท่านขาดกำลังคนนั่นเองเพราะฉะนั้นงานสำคัญสำคัญขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นทำเองจะดีกว่าดีกว่าไปฝากฝังไว้กับลูกน้องบริวารของท่านและงานที่เข้ามาในเดือนนี้จะเข้ามาอย่างรวดเร็วมากนะจะเป็นงานซ้อนๆกันเป็นงานใหญ่โครงการใหญ่ที่ท่านต้องรับผิดชอบก็ถือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั้นอาจารย์ให้แนวโน้มว่าดีนะคะหรืออาจจะต้องรับผิดชอบงานแทนคนอื่นแทนผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีภาระ งานที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา แต่เราต้องมารับผิดชอบ ตรงจุดนี้ขอให้ท่านทำให้เต็มที่ แต่ที่ต้องระวังคือใครที่ต้องรับงานแทนคนอื่นเนี่ยดูความสามารถของเรานิดนึงว่าเราสามารถที่จะรับผิดชอบงานชิ้นนี้ได้ไหมนะคะ ถ้าเรารับผิดชอบไม่ได้เนี่ยปฏิเสธได้ปฏิเสธไปนะคะ หรือว่าจำเป็นต้องทำเนี่ยถ้ามีปัญหาก็แจ้งในปัญหาที่เราเกิดขึ้นที่เราเจอเกี่ยวกับเนื้องานนั้นให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทราบ หรือคนรอบข้างที่ทำงานร่วมกับท่านได้ทราบนะคะ จะได้แก้ไขปัญหาทันไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั้นนะคะ จะแก้ไขยากดีไม่ดีท่านต้องรับผิดชอบงานเองด้วย ผลเสียตกกับท่านเลย โดยที่ท่านเองอาจจะไม่คาดคิด ไม่ได้คาดฝันก็ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงาน ถ้าไม่ใช่งานของเราแล้วเราต้องรับผิดชอบเนี่ย ตรงนี้ท่านต้องระวังให้ดีนะสำหรับในเรื่องของความรักเลยนะคะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ของพระยาครุฑกับนางกากี ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ของท้าววิรุฬหก ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของพระพิฆเนศทรงหนูแน่นอนว่าเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จะเจอความรักเข้ามานะคะซ้อนๆกันนิดนึงนะ ท่านต้องดูให้ดีว่าเขาโสดจริงหรือไม่นะ ระวังเจอคนรักแทรกรักซ้อนเจอคนเจ้าชู้เข้ามา หรือเป็นคนที่อาจจะมีภาระบางอย่างต้องรับผิดชอบนะคะ ก็ดูดีๆนิดหนึ่ง หรืออาจจะได้พบเจอกันเพราะการเดินทางเป็นเหตุ หรือมีพ่อสื่อแม่ชักหรือพัฒนาจากความเป็นเพื่อน แล้วมาเป็นแฟนกันเกิดขึ้นในเดือนนี้ สิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับคนโสด คือท่านต้องเช็คดูให้ดีว่าเขาโสดจริงหรือไม่นะ ระวังจะเกิดรักแทรกรักซ้อนหรือว่าเกิดการแย่งชิงกันเกิดขึ้น หรือเราไปแย่งคู่เขามาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวไม่ทันรู้ตัวแบบเนี้ยต้องดูให้ดี ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วอาจารย์เชื่อว่าในเดือนนี้นะคะ คู่ครองคนรักของท่านก็ยังคงให้การช่วยเหลือเกื้อกูลท่านดีนะ ถือว่ายังคงเป็นที่ปรึกษาให้กันได้ แต่คู่ครองคนรักของท่านจะมีการเดินทางบ่อยนะ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันบ้างด้วยภาระด้วยเรื่องของการงาน ดูแล้วนะคะ สภาวะครอบครัวของท่านทั้งสองคนนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการที่สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักสร้างฐานก็ได้ หรือกำลังคิดถึงเรื่องของการที่จะมีบ้าน มีทรัพย์สินมีหลักทรัพย์เกิดขึ้นในเดือนนี้นะ แต่ที่ต้องระมัดระวังคือในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภและคู่ครองของท่านเนี่ยอาจจะมีการปะทะกันนิดนึงนะด้วยเรื่องอารมณ์ความใจร้อน โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงที่อันตรายมาก เพราะฉะนั้นเรารู้ดวงแบบนี้เรานิ่งได้ นิ่งก่อนนะ อย่าไปหาเรื่องยาวเรื่องจุกจิกเข้ามาในบ้าน เข้ามากวนใจ ชีวิตครอบครัวของท่านสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องน้ำหนักขึ้นน้ำหนักเกินอ้วนง่าย ระบบขับถ่ายไม่ดี เจ็บคอ นอกจากนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวังอย่างมากเลยคือ การแสดงความคิดเห็นหรือว่าการใช้คำพูด ในเดือนนี้ท่านต้องระวังเรื่องของการใช้คำพูดให้มากๆเลยนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม ฝากติดตามคลิปต่อไปของอาจารย์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ